เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะโรงเรียนหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแถวแถวบ้านเราเนี่ยเขามีวิธีวางแผนอนาคตให้เด็กๆกันยังไง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังของศูนย์เล็ก ๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดนราธิวาสกันครับ ที่นี่เขาใช้ข้อมูลจริง ๆ มาสร้างเส้นทางสู่การพัฒนาที่ไม่ธรรมดาเลยแหละครับ มาดูกันเลยครับว่าเขาทำได้ยังไง และที่นี่ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาล 4 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ บ้านกำปงตาโกะที่จังหวัดนราธิวาสครับ แม้จะเป็นศูนย์ขนาดเล็ก แต่ก็เป็นศูนย์ที่อบอุ่น แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของชุมชนแห่งนี้เลยก็ว่าได้ครับ เรื่องราวของเราวันนี้จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักศูนย์แห่งนี้กันก่อน จากนั้นก็จะไปส่องกระจกดูผลการประเมินตัวเอง แล้วก็มองไปข้างหน้ากับแผนในอนาคตของเขา ก่อนจะปิดท้ายด้วยภาพรวมของวงจรการพัฒนาทั้งหมดครับ เอาละครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับบ้านกำปงตาโกะกันก่อนเลย ศูนย์แห่งนี้เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2549 โห เรียกว่าเป็นเสาหลักที่ดูแลเด็กๆ ในชุมชนมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์ขนาดกระทัดรัดครับ มีนักเรียน 25 คนที่ดูแลโดยบุคลากร 4 ท่าน แต่ว่านะ บทบาทของศูนย์เนี่ยยิ่งใหญ่กว่านั้นมากเลย เพราะเป็นที่พึ่งสำคัญของครอบครัวในชุมชนที่ส่วนใหญ่เขาทำอาชีพค้าขายกัน โดยเฉพาะการทำขนมจีน ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยครับ เอาละครับ หลังจากเรารู้จักตัวตนของศูนย์ไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาส่องกระจกมองตัวเองกันบ้าง กับขั้นตอนที่เรียกว่าการประเมินตนเองครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาเลย เอกสารที่พวกเขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่า SAR หรือรายงานการประเมินตนเอง ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนการที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการตรวจสุขภาพขององค์กร เพื่อที่จะได้รู้ว่า เอส่วนไหนแข็งแรงดี และส่วนไหนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ และคำถามที่สำคัญที่สุดของการตรวจสุขภาพครั้งนี้ก็คือ แล้วเด็กๆล่ะ พัฒนาการของพวกเขาเป็นยังไงบ้าง ไปดูผลลัพธ์ที่น่าสนใจพร้อม ๆ กันเลยครับ โห ผลลัพธ์แรกนี่น่าทึ่งมากเลยนะครับ ดูสิครับในด้านอารมณ์และจิตใจเนี่ย เด็กๆถึง 96%อยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียว นี่ถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากๆเลยนะ แสดงว่าเด็กๆที่นี่มีความสุข มีสุขภาพจิตที่ดีเยี่ยมเลยครับ มาต่อกันที่ด้านสังคมนะครับ ผลลัพธ์ก็ยังคงแข็งแกร่งมากๆที่ 84%อยู่ในระดับดี แต่ที่น่าสนใจก็คือตัวเลข 12%ที่ควรปรับปรุงครับ นี่ไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ แต่เป็นข้อมูลที่ล้ำค่ามาก ที่จะบอกให้ศูนย์รู้ว่าควรจะไปโฟกัสที่จุดไหนต่อไป ส่วนด้านสติปัญญา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้เลย ก็มีผลลัพธ์ที่ดีถึง 80%ครับ แต่ว่าตัวเลข 16%ที่ต้องพัฒนานี่แหละ คือโอกาสทองเลยนะ ที่จะทำให้ศูนย์สามารถออกแบบกิจกรรมการสอนให้มันตรงจุด แล้วก็มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปอีก พอเห็นข้อมูลทั้งหมดแบบนี้ เราก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ จุดแข็งก็คือเด็กๆ มีทักษะการคิดและสังคมที่ดีเยี่ยมมากๆ แต่ความท้าทายต่อไปคือ จะทำยังไงให้เด็กๆ มั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็จะดึงผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ที่บ้านได้ยังไง นี่แหละครับ โจทย์ที่พวกเขาต้องไปทำการบ้านต่อ
และเมื่อรู้จุดแข็ง รู้จุดที่ต้องพัฒนาแล้ว ก็ถึงเวลาเปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นการลงมือทำแล้วล่ะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าแผนสำหรับอนาคตของพวกเขามีหน้าตาเป็นยังไง นี่คือแผนปฏิบัติการปี 2568 ของพวกเขาครับ จะเห็นเลยว่าเขาไม่ได้มองแค่เรื่องการสอนในห้องเรียนนะ แต่เป็นแผน 5 ด้านที่มองภาพรวมทั้งหมดเลย ตั้งแต่ตัวเด็ก คุณครู สภาพแวดล้อม ไปจนถึงการจับมือกับผู้ปกครองและชุมชนด้วย โอ้โห เรียกว่าเป็นการพัฒนาแบบ 360 องศาของจริงเลยครับ และที่สำคัญคือแผนนี้มันไม่ได้ลอยๆอยู่ในอากาศนะครับ แต่มีงบประมาณที่จับต้องได้รองรับอยู่ อย่างเช่นเงินจำนวน 320,000 บาทก้อนนี้ ที่จะถูกนำไปใช้ปรับปรุงอาคารและสภาพแวดล้อม ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตในที่ที่ปลอดภัยและน่าอยู่ยิ่งขึ้น และนี่คือส่วนที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดเลย สังเกตไหมครับว่าโครงการที่เขาวางแผนไว้อย่างเช่น การเรียนรู้ในชุมชน หรือการประชุมผู้ปกครองเนี่ย มันไปตอบโจทย์จุดที่ควรพัฒนาที่เราเห็นจากการประเมินก่อนหน้านี้ แบบตรงเป๊ะเลย นี่แหละครับ คือหัวใจของการวางแผนที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ ไม่ใช่การคิดเอาเอง
เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาดูกันว่ากระบวนการทั้งหมดนี้มันมีความสำคัญยังไงในภาพใหญ่ ทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ยครับสามารถสรุปออกมาเป็นภาพนี้ได้เลย มันก็คือวงจรแห่งการพัฒนาที่ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเองครับ มันเริ่มจากการประเมินเพื่อให้รู้ก่อนว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วก็มาวิเคราะห์เพื่อหาโจทย์ จากนั้นก็วางแผนว่าจะไปทางไหนต่อ เสร็จแล้วก็ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือทำซ้ำวนกลับไปประเมินใหม่อีกครั้ง เพื่อให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แหละครับเคล็ดลับของการเติบโตที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย คือสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดในกระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยนะ ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเอกสารหรือแผนงานนะครับ แต่มันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่จะรับผิดชอบอนาคตของเด็กๆ และก็ความเชื่อที่ว่าเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้เสมอ นี่คือการลงทุนที่สำคัญที่สุดครับ คือการลงทุนในคนรุ่นต่อไป
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า วงจรง่ายๆ ของการทบทวนและวางแผนที่เราเห็นกันในวันนี้ จะสามารถกำหนดอนาคตทั้งชีวิตของเด็กคนหนึ่งได้อย่างไร